ลืมรหัสผ่าน K plus จำรหัสผ่าน K plus ไม่ได้นะคะ ก็ต้องตั้งรหัสใหม่นะคะ วิธีแก้นะคะสองวิธีนะคะก็คือไปที่ธนาคารกสิกรนะคะ โดยนำบัญชีของเรานะคะ แล้วก็บัตรประชาชนไปติดต่อธนาคารเพื่อที่เขาจะได้ ตั้งรหัสใหม่ให้เราเนาะ และก็วิธีที่ 2 ก็คือ ตั้งรหัสผ่าน ผ่านตู้ ATM นะคะ จะต้องใช้บัตร ATM หรือว่าบัตรเดบิตนะคะในการ ตั้งรหัสผ่านเนาะ ถ้าใครไม่มี บัตร ATM บัตรเดบิตวีซ่าเนี่ยก็ให้ไปที่ธนาคารนะคะ ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ ค่ะเรามาดูวิธีตั้งรหัสผ่านนะคะ เป็นวิธีที่2เนาะผ่านตู้ ATM ของธนาคารกสิกรไทยสาขาไหนก็ได้นะคะ ที่ใกล้บ้านไปถึงก็เสียบบัตรนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านบัตร ATM นะคะ ก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมา ให้มาเลือกที่คำว่าพร้อมเพย์สมัครบริการ SMS ขยันบอกนะคะ ด้านซ้ายมือล่างนะคะ เลือกนะคะคำว่าสมัคร K plus ด้านบนขวามือค่ะ เลือกนะคะกดที่คำว่า K plus เลือกคำว่าปลดล็อกตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะ ด้านขวามือล่าง เขาก็จะให้นะคะเราใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือด้านบนนะคะ เสร็จแล้วก็ กดที่คำว่าหมายเลขถูกต้อง ค่ะจากนั้นก็ตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะ ซึ่งเขาจะให้ตั้ง2รอบนะคะ รอบแรกนะ แล้วก็รอบที่2เป็นการยืนยันว่า เราต้องการใช้รหัสนี้จริงๆนะคะ เสร็จแล้วก็กดที่คำว่าเมื่อใส่รหัสเสร็จกดปุ่มนี้นะคะ ก็กดไปเลย ค่ะทำรายการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าใครที่มี SMS ขยันบอกนะ เขาก็จะส่งข้อความนะคะเข้ามาในSMS เนาะแล้วลองไปทำกันดูนะคะ ใครที่ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ก็ต้องไปธนาคารแล้วค่ะ ก็นำบัญชีตัวจริงนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงของทุกคนนะคะ ไปที่ธนาคารเจ้าหน้าที่เขาก็จะช่วยนะคะ ให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ